เชือกชดวางไว้ก่อน
สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้เราก็พามาดูเจ้ายันม่า เมื่อวานนี้ไป test มาสี่ไร่ครับ สี่ไร่กับสิบสองไร่พอดีครับ ก็ มีปัญหานิดหน่อยครับ รถจอดนาน รถจอดนาน เลยปัญหาเกิด ลูกปืน โรเตอร์ครับ ลูกปืนโรเตอร์ตัวนี้แตกครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวขึ้น หน้าเกี่ยวตัวนี้ฮะ โมเลตัวนี้ ก็แจ้งทางศูนย์เขาให้มาทำให้แล้วครับ ศูนย์เขาบอกว่าไม่แตก ก็เลยเอาไปลอง test ดูเรียบร้อยครับ คือตอนที่แจ้งผม ไม่ได้มาครับ เรียบร้อยเลยครับงานนี้ ว่าจะลองรื้อเองน่าจะยากครับ ไม่รู้ว่าใส่ น่าจะยากครับตัวนี้
โอ้มีของลงเห็นบ่
ตัวนี้ฮะ แตกเยอะ <coughs> ก็จะมีแท็กครับ แท็กนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดปีนี้ไหม ดูรอยครับ ไม่น่ารอด แต่ก็จะสั่ง ของไว้ครับ แตกเยอะเหมือนกัน อันนี้มันอยู่ด้านในนะครับ ผมสลับออกมาด้านนอก สกีก็เปลี่ยนแล้ว ลูกปืนโรลเลอร์เขาบอกว่าเช็คให้แล้ว
ออกก่อนว่า เฟียงทดให้มันเสีย
<coughs> วันเทสน้ำมัน พันหนึ่งครับ เกี่ยวได้ ประมาณสิบไร่ครับ น้ำมันพันหนึ่งเจ้ายันมา แต่มันเป็นข้าวบางๆครับ ข้าวไม่หนา ครับ ก็ทางที่เขามาเปลี่ยนให้ก็จะเป็นเปลี่ยนนี้ครับ สเตอร์ตัวนี้ตัวล่างที่ผมใส่ แล้วก็ถ่ายมันเครื่อง ครับ ไอ้นี่ครับ ตัวที่ถอดออกจากกันนี่ครับ เปลี่ยนเป็นเกลียวดันขยายปากก็ยังอยู่นี่ครับ ใช้มาสองปี สองฤดูกาล <coughs> เดี๋ยวเขาล่ม <laughs> นี่ครับ เมื่อวานดูอันนี้แท็กข้างที่ผมสลับมานะครับ ข้างนี้ยังโอเคอยู่ ยังไม่เท่าไหร่ ก็ฤดูนี้น่าจะสั่งมาข้างหนึ่งก่อนครับ น่าจะเปลี่ยนข้างนู้นไปก่อน ลูกปืนนี้ก็ลูกปืนโรลเลอร์นี่เช็คทุกตัวนะครับ แล้วก็ลูกปืน <coughs> ล้อตามนี่ผมลูกปืนสามตับนะครับ ลูกปืนใหญ่กึ่งเบ้าออก แล้วก็ใส่ลูกปืนใหญ่เข้าไปครับ ตัวใหญ่ ก็เข้าเนี่ยเข้าฤดูกาลที่สามครับ ยังไม่แตกครับ อย่างอื่นก็น่าจะเป็นเกลียวครับ <coughs> เกลียวตั้งเกลียวนอนน่าจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไปตอนนาปีที่แล้วครับ แต่ท่อส่งข้าวนี้เกลียวบนเกลียวบนตัวนู้นเปลี่ยนไปแล้ว เหลือเกลียวตั้งครับ เกลียวตั้งตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีครับที่ให้ทางศูนย์มาคืออะไรหาไม่ได้ครับ ต้องใช้อะไรศูนย์ต้องใช้ช่างศูนย์มาถอด คือผมก็ไม่ค่อยเป็นด้วย ก็ได้นี่นิดหน่อยครับ ศึกษาครับ แต่ช่วงล่างนี้ที่ว่ามันเป็นก็ช่วงล่างนี้รื้อหมดแล้วนะครับรื้อเองทำอะไรเองหมดครับ แต่ว่าอะไรเราจะหาซื้อไม่ได้คือต้องสั่งที่ศูนย์ออกมาเลยดีกว่า ตัวนี้ก็น่าจะรื้อไม่ยากครับ โรเตอร์ แต่ ปัญหาอย่างเดียวครับ อะไหล่มันจะไม่ตรง ก็ต้องไปเบิกศูนย์อยู่ดี ผมก็เลยใช้วิธีเอา ศูนย์ออกมาเลยดีกว่า ง่ายดี เสียแพงหน่อย ก็เหมือนจะซื้อวิชาครับ ดูเข้าไปด้วย เผื่อทำเองได้ก็ทำครับ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหา ปีนี้ก็ว่าจะเปลี่ยน โซ่คอ ก็โซ่คอก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังไม่ได้ แต่ว่าโซ่เส้นนี้ก็ต้อง ที่ว่าบิดไปผมก็น่าจะ นี่ฮะ เนี่ยดูเนี่ย หายไปข้อหนึ่ง ถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้อง ซื้อข้อต่อมาครับ อีกเส้นหนึ่ง ตัดต่อใหม่ นี่ก็ปีที่ห้าครับ รถคันนี้ ห้า หลวงก็โอเคอยู่ ยังโอเคอยู่ครับ ขับเองครับ ขับเองใช้เองแล้วต้องระวังเอาครับ เดี๋ยวว่าจะขึ้นดาวใหม่ เป็นดาวหกตัว แล้วก็ ทำปากเกี่ยวเหมือนรถใหญ่ไม่ทันครับปีนี้ ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน เช็คสภาพให้เต็มร้อยแล้วก็ เอาไว้ลุยงาน ทีเดียวเลยครับ ไฮดรอลิกก็ เปลี่ยนปีที่แล้วก็ใช้ได้แค่ใช้ไปแค่สองร้อยชั่วโมง ทางศูนย์ก็บอกว่าสักสี่ร้อยค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับ ก็เลยประหยัดลงไปอีกหน่อยนึง เพราะปีที่แล้วได้เกี่ยวข้าวแค่สิบวันนี่ครับ สิบวันรถเข้ามาเยอะหมดเลยแถบนี้ ปีนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมครับ น้ำท่วม ก็น่าจะเข้ามาฝั่งนี้ อันนี้ก็ใช้นิ้วยาวนะครับ นิ้วยาวเหมือนรถใหญ่ ถามว่าดีไหม ถ้าเจอข้าวบางก็ ไม่ได้ใช้ไม่ดีครับ เจอถ้าเจออย่างข้าวหนาๆโอเคครับ เจอข้าวบางนี่ก็ ใช้ไม่ได้ ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ดูรวมๆ ป่ะครับ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยว โทรบอกช่างเดี๋ยวช่างเข้ามาเดี๋ยว รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องเสี่ยพจน์พาลุยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
หายเต็มที่ด้วยนะหากินเต็มที่ด้วยนะ